เคยไหมแบบว่าวิเคราะห์กราฟทั้งวัน วิเคราะห์ตามเทคนิคไม่ว่าจะเป็น Fibo SMC Elliott Wave แนวรับแนวต้าน อะไรก็ตามแต่ที่เรียนมาใช่ปะ ทุกระบบที่เรียนมาทั้งหมดครับ เราวิเคราะห์เราเอามา backtest นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรอใช่ปะรอกราฟรอจุดที่ในจุดที่เราต้องรอ ทีนี้ พอถึงจังหวะที่เราก็เทรดปุ๊บเรากดออเดอร์ปั๊บ เย้โดน SL เฉยเลย เคยไหม เคยใช่ปะ ถามว่าปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคืออะไร ในเมื่อเราก็วิเคราะห์แล้วก็ backtest มาอย่างดีละ ฝึกซ้อมมาอย่างดีละ แต่ทำไมเวลาเราเข้าแล้วเราแพ้ครับ ปัญหาสิ่งนั้นคืออะไร เคยถามตัวเองไหม เคยหาคำตอบไหม เคยปะหรือไม่เคย เล่นตามเงื่อนไข เล่นตาม step ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วอะทำไมถึงแพ้วะ ทำไมไม่เดินสักทีวะทำไมวนๆอ่างอยู่วะอะไรเงี้ย เคยคิดไหมว่ามันผิดที่ตรงไหน เคยสังเกตไหมว่ามันผิดที่ตรงไหน ไม่รู้ใช่ปะ วันนี้ผมจะมาเฉลยในมุมมองของผมนะ ตลาดเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะไปแบบไหน มันจะไปทางไหน เราไม่มีทางรู้เลย บางทีเราวิเคราะห์กราฟมาอย่างนี้ ฟังข่าวนู่นนี่นั่น รอการเข้าเทรดอะไรเงี้ย รอจุดที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย พอเราเข้าเทรดปุ๊บ มันก็มีโอกาสแพ้จริงปะทำไมเราถึง อยู่รอดในตลาดไม่ได้สักทีทำไม คือ ถ้าเปรียบการเทรดเหมือน ไฮโลอะเวลาเล่นไฮโลเนี่ย คุณจะถือเงินทุนอยู่ในกำมือใช่ปะเป็นแบงค์ย่อยๆใช่ปะ แบงค์20แบงค์100ใช่ปะ เวลา จะเล่นแทงสูงต่ำอย่างเงี้ย คุณก็ แทงได้เลยอ่ะตานี้แทง ตานี้ แบ่งเงินไปแทง เอาแบงค์20ไปแทง แทงเสีย โอ้โห ไม่เสียใจเลย อ่ะไม่เป็นไร เอาตาต่อไป อ่ะทีนี้แทงต่ำ แทงต่ำเสร็จปุ๊บ อ้าวแพ้ โอ้โหแม่งเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ คือไม่ได้รู้สึกว่า panic เลยใช่ปะ ทำไมเวลามาเทรดเนี่ย มาเทรด forex เนี่ย เวลาเราเข้าออเดอร์ทำไมเราถึง panic ครับ สงสัยไหมทำไมอารมณ์ตอนที่เราเล่นไฮโลอ่ะในแต่ละตาทำไมเราสนุกอ่ะทำไมเราถึงไม่ตื่นเต้นไม่ panic เลยงงไหมครับ งงปะเพราะว่าวิธีการบริหารเงินทุนนะครับ การเล่นไฮโลเนี่ยเราจะแบ่งเงินย่อยๆใช่ปะแบ่ง20แบ่ง100เป็นปึกเป็นปึกใช่ปะกำไว้อย่างเงี้ย เวลาเล่นอ่ะเราก็แค่แบ่งเงินทุนไปเทรดไปแทงทีละตาทีละตาอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเงินทุนอยู่ เรากำเงินทุนอยู่ว่าถ้าเสียตาเนี้ยเงินทุนมันก็อยู่เต็มมืออยู่นึกออกปะถ้าคุณเอาระบบการบริหารพอร์ตแบบแทงไฮโลเนี่ยนะมาบริหารแบบ forex อ่ะอย่างที่ผมสอนอยู่ทุกวันเนี้ยคุณจะไม่ตื่นเต้นเลย คุณแบ่งเงินพอร์ตเรามีทุนอยู่ 1,000 เหรียญเราแบ่ง 5 ก้อนก้อนละ 20 ก้อนละ 200 เหรียญใช่ปะเราจะเอา 200 เหรียญเนี่ยมาเทรดเราก็ 200 เหรียญมาแบ่งอีก 5 ก้อน ก็คือก้อนละ 40 เรากำเงินทุนอยู่ในมือเนี่ยก้อนละ 40 5 ก้อน เวลาถึงจังหวะที่สัญญาณมันมา เราก็เข้าไปเทรด เทรดปุ๊บแพ้ไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกตั้ง 4 ก้อนในการเทรด เห็นปะเหมือนเล่นไฮโลเลยอะเรากำเงินอยู่ในมือเรากำทุนอยู่ในมือเนี่ย เราแพ้ตานี้รอบนี้เราก็ยังเห็นทุนอยู่ว่าเรา ยังมีทุนสู้ต่ออยู่ใช่ปะเนี่ยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้น แต่บางคนแบบมีทุนอยู่ 200 เหรียญแบ่งมาเติม 100 เหรียญแล้วก็เทรดแม่งเลยอ่ะแพ้พอร์ตแตกพอร์ตแตกปุ๊บเหลืออยู่ 100 เหรียญแม่ง 100 เหรียญสุดท้ายแล้วคุณจะกล้าเทรดไหม100 เหรียญสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ไหมซึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อผมพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แต่ให้นึกถึงเวลาเราไปทอยลูกเต๋าไปเล่นไฮโลเล่นป๊อกเด้งอะไรพวกนี้ครับที่มันมีเงินทุนกองอยู่หน้าตักเยอะๆแล้วเราแบ่งไปเล่นทีละตาทีละตานะแบบนั้นนะอารมณ์มันแบบเฮ้ยไม่เป็นไรแพ้ตานี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยผมอยากให้คุณรู้สึกแบบเนี้ยในการเทรดคุณจะรอดครับคือถ้าคุณมีกระสุนเยอะ สมมติว่าเนี่ยตานี้ชนะใช่ป่ะ ตาฝั่งนี้ฝั่ง sell มาปั๊บ ฝั่ง sell แพ้เนี่ยเห็นไหมพอแพ้ปุ๊บเราก็ยังมีทุนอยู่อ่ะสู้ต่อ สมมติว่าตรงนี้เข้าราคานี้เอาแล้วแพ้ตรงนี้ แพ้แล้ววะ ถ้ามีทุนอยู่200แพ้2รอบหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมแต่ถ้ามีทุนแล้วแบ่งเป็นหลายก้อนเราสามารถมาตามทุนคืนได้เนี่ยเห็นปะนี่เราได้ทุนกลับคืนแล้วเห็นปะเห็นไหมปั๊บเนี่ยได้ทุนกลับคืนแล้วเห็นไหม คือยิ่งมีทุนหลายก้อนอ่ะ มันยิ่งเล่นง่าย เพราะฉะนั้นนี่คือ key หลัก ในการอยู่รอดในตลาดเทคนิคไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายหรอกเพราะว่า ผมใส่มาใน indicator ตัวนี้ให้หมดแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีไม่ว่าจะเป็น Fibo Smart Money Elliott Wave หรืออะไรก็ตามแต่ผมเอามายัดใส่ในนี้หมดละ indicator ตัวนี้ทำงานแบบสุดยอดมากครับเห็นปะมันวิ่งขึ้นเรามันมีลูกศรขึ้นเรากด buy เห็นไหมก็บวกบวกบวก มันมี ช่วงกลับตัวแล้วก็ sell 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 ลงมาเห็นไหมเห็นปะ พอถึงจังหวะกลับตัวปุ๊บมีลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็ buy ขึ้นไปเห็นไหม แม่งเล่นโคตรง่ายเลยไม่ต้องไปวิเคราะห์หาเหวอะไรเยอะแยะมากมายแค่มีกระสุนเยอะๆเพื่อมาเทรดเนี่ย เทรดไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ชนะเองครับเพราะว่า RR มัน1 ต่อ 2เราแพ้1ครั้งชนะ1ครั้งเราก็กำไรเห็นไหม มันโคตรง่ายเลยมันง่ายที่สุดแล้วครับมันง่ายสุดๆแล้ว